สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วันอังคารที่ 9 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้หน่วยฤดูหนาวกันค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณครูกับนักเรียนนะคะ ช่วยกันคิดนะคะว่าเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวควรจะแต่งกายอย่างไรนะคะนักเรียนลองคิดสิคะเดี๋ยวคุณครูจะถามนะคะ เครื่องแต่งกายในฤดูหนาว ควรมีอะไรบ้างนะคะ ช่วยกันตอบเลยค่ะ 1. เสื้อกันหนาวแขนยาว 2. กางเกงขายาว 3. ผ้าพันคอ 4. ถุงมือ 5. ถุงเท้า 6. หมวกนะคะ ค่ะ ถ้าวันไหนอากาศหนาวเราก็ต้องสวมใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ใส่ถุงเท้ารองเท้า ผ้าพันคอ แล้วก็หมวกด้วยนะคะ นอกจากการแต่งกายที่ทำให้เราหายหนาวได้แล้วนะคะ ก็จะมีกิจกรรมอะไรอีกคะที่ทำให้เราหายหนาวได้ ก็มีกิจกรรมวิ่งออกกำลังกายหรือเดินออกกำลังกายนะคะ นักเรียนอาจจะเดินออกกำลังกายตอนเช้า วิ่งออกกำลังกายตอนเช้านะคะ จะได้หายหนาวหรือตอนเย็นก็ได้นะคะ ก่อนอาบน้ำนะคะ ค่ะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูประยูนนะคะ จะพานักเรียนนะคะ ไปเข้าสู่กิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ
นักเรียนทุกคนพร้อมนะคะ ให้นำหนังสือแบบเรียนบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ ของชั้นอนุบาลปีที่ 3 ขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เปิดไปหน้าที่ 6 ค่ะ หน้าที่ 6 คือหน้านี้นะคะ เลข 6 อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ 6 ส่วนประกอบของบ้านมีอะไรบ้าง นักเรียนดูนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำตามรอยประนะคะ แล้วก็อ่านตามคุณครูนะคะ เขียนเลยค่ะ ประตูนะคะ ประตู เขียนให้ตรงๆนะคะ ประตู หลังคาค่ะ หลังคา หลังคา หน้าต่าง นักเรียนก็เขียนคำว่าหน้าต่างนะคะ หน้าต่าง เขียนให้ตรงตามรอยเส้นประนะคะ นักเรียนนะคะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ เสร็จแล้วอ่านตามคุณครูอีกครั้งนึงนะคะ ประตู เห็นไหมคะ ชี้ไปที่ประตูค่ะ หลังคา ก็ชี้ไปที่หลังคานะคะ หน้าต่าง ก็ลูกศรก็ชี้ไปที่หน้าต่างนะคะ เดี๋ยวนักเรียนกับคุณครูนะคะ มาช่วยกันนับว่าบ้านหลังนี้มีหน้าต่างที่เรามองเห็นอยู่กี่บานนะ เดี๋ยวนับไปพร้อมคุณครูนะคะ one two three four five six seven eight nine มีหน้าต่างกี่บานคะที่เรามองเห็นอยู่ มีหน้าต่างที่เรามองเห็นนะคะ 9 บานใช่ไหมคะ ค่ะ เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองค่ะ ประตูละคะ ประตูถ้าภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ door D W O R อ่านว่า door แปลว่าประตูนะคะ ประตูที่เรามองเห็นมีกี่บานคะ 1 นะคะ มี 1 แล้วหลังคาล่ะ หลังคาสีแดง สีแดงนะคะ หลังคาสีแดง เห็นหลังคาอยู่ 1 หลังคานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนเติมคำในช่องบรรทัดให้สัมพันธ์กับภาพ นักเรียนดูนะคะ อย่าง ประตู นักเรียนก็นำ คำว่าประตูมาเขียนลงในช่องนี้นะคะ หน้าต่าง หน้าต่างอยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็เขียนคำว่าหน้าต่างลงไปเลยค่ะ หลังคา นักเรียนก็ไปนำหลังคามาเขียนลงตรงนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วยังคะ เสร็จแล้วดูตัวอย่างครูประยูนก่อนนะคะ ค่ะ ภาพแรกนะคะ ประตู หน้าต่าง หลังคา นักเรียนลองอ่านคำตามคุณครูอีกครั้งนึงนะคะ ประตู หน้าต่าง หลังคา ค่ะ ส่วนประกอบของบ้านที่เรามองเห็นจากภายนอก ก็จะมีประตู มีหลังคา มีหน้าต่างนะคะ ถ้าบ้านไม่มีหลังคาเป็นอย่างไรคะ แดดร้อน ถ้าฝนตกก็ฝนบ้านก็จะเปียกเพราะไม่มีหลังคา น้ำฝนก็จะลงไปในบ้าน ถ้าไม่มีประตูล่ะ ถ้าไม่มีประตูก็เวลาลมพัด หรือถ้าเราไม่อยู่บ้านขโมยก็จะเข้าบ้านได้เพราะไม่มีประตู หน้าต่างก็เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่มีหน้าต่างเวลาลมฟ้าลมฝนมาเราก็ต้องมีหน้าต่างเอาไว้ปิดใช่ไหมคะนักเรียน ส่วนประกอบของบ้านในหน้านี้ก็จะมีประตู หน้าต่าง หลังคา เก่งมากทุกคนเลยค่ะ อย่าลืมถ่ายภาพใบงานส่งคุณครูประจำชั้นนะคะ เก่งมากค่ะ ค่ะต่อไปนักเรียนพร้อมนะคะให้นักเรียนนะคะ นำแบบฝึกหัดสระภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะวันนี้นะคะให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่5ค่ะ แบบฝึกหัดเขียนสระไทยนะคะให้เด็กๆนักเรียนนะคะอ่านสระตามคุณครูนะคะสระโอ สระโอ สระอ อ่านตามคุณครูนะคะสระโอ กอโอโก งอโอโง ลอโอโล สระโอ จอโอโจ ยอโอโย ทอโอโท สระอ กออกอ สออสอ นออนอ ค่ะเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนนะคะเขียนอักษรตามรอยเส้นประนะคะพร้อมกับเขียนให้ทุกบรรทัดนะคะตามตัวอย่างนี้นะคะค่ะ ให้เว้นวรรคให้เท่ากันนะคะ ลงมานะคะจะได้สวยงามเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือกับกล้ามเนื้อตานะคะจะได้สัมพันธ์กันนะคะแล้วเวลาเขียนเสร็จแล้วก็ให้หัดอ่านว่า สระโอ โก โง โล สระโอ โจ โย โท สระอ กะ สะ เนาะ นะคะอ่านคล่องแล้วนะคะอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูประจำชั้นนะคะ แล้วก็ บรรทัดบนสุดวันนี้วันอังคารที่ 9 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะคะบรรทัดสุดท้ายให้เขียนชื่อนะคะเขียนนามสกุลของตนเองมาด้วยนะคะถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็เด็กหญิง ชื่อ อะไรแล้วก็เว้นวรรคนะคะแล้วก็เขียนนามสกุลค่ะ ให้เขียนทุกวันเลยนะคะจะได้เก่งๆนะคะเตรียมพร้อมที่จะขึ้นป.1 กันนะคะ ค่ะ อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอหน้านี้นะคะส่งคุณครูประจำชั้นแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะเก่งมากทุกคนเลยค่ะ
เดี๋ยวทบทวนกันก่อนนะคะ ทบทวนกันก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ หนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ เราเรียนเรื่องอะไรคะ เรียนเรื่องส่วนประกอบของบ้าน ส่วนประกอบของบ้านถ้านักเรียนนะคะ ออกจากนอกบ้านไปแล้วไปยืนอยู่ข้างนอกบ้าน นักเรียนจะมองเห็นอะไรคะส่วนประกอบของบ้าน เห็นหลังคาบ้านค่ะ เก่งมากค่ะ เห็นอะไรอีกคะ เห็นประตู เห็นหน้าต่างนะคะ ส่วนประกอบของบ้านที่เราเรียนวันนี้มีหลังคา ประตู หน้าต่างนะคะ เก่งมากเลยค่ะสำหรับการเขียนสระภาษาไทยนะคะ วันนี้เราเรียนสระอะไรคะสระโอ สระโอ สระอนะคะ เก่งมากค่ะ นักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนนะคะ ฝึกอ่านสระได้แล้วนะคะ แล้วก็คล่องแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะสำหรับใบงานใบกิจกรรม ก็ถ่ายภาพส่งครูประจำชั้นด้วยนะคะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูประยูนนะคะ ก็ขอให้เด็กๆนะคะ เล่นและทำกิจกรรมอยู่บ้านอย่างมีความสุขนะคะ เวลาเล่นของเล่นแล้วนะคะ ให้เก็บเข้าที่ทุกครั้งนะคะ แล้วก็รู้จักรักษาความสะอาดของร่างกายนะคะ มันอาบน้ำให้สะอาดอยู่เสมอ มันล้างมือบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย